สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ วันนี้ผมมีเพลงที่อยากจะมาแปลให้ทุกคนฟังเว้ยและถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นในชื่อคลิปก็คงจะรู้กันอยู่แล้วครับ ว่าวันนี้เราจะมาแปลเพลงจากศิลปินหนึ่งคนที่ผมพูดเสมอเลยว่าผมชอบที่สุดและสำหรับผมเป็น lyricist ที่เก่งที่สุดในยุคของเรา คนคนนั้นมีชื่อว่า ab-soul นั่นเองครับผม ab-soul เนี่ยก่อนที่เราจะมาแปลเพลงกัน ผมก็อยากจะพูดอะไรเล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับเขาหน่อยว่าทำไมผมถึงคิดว่าเนี่ยเป็นศิลปินที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ab-soul ครับผมเรามาพูดในถึงเรื่องประสบการณ์ชีวิตและหน้าตา และสิ่งที่เขาเป็นกันก่อน หลายๆคนที่เห็นรูปลักษณ์ของเขาจะเห็นว่า ab-soul เนี่ยครับตัวเขาจะลอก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 มันเกิดจากโรค Stevens-Johnson syndrome ของเขาเว้ยที่มันเป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่ช่วงที่อายุเข้า middle school อะไรประมาณนี้มั้งตัวเขาจะลอกลอกลอกรับแสงไม่ได้ ตาลอกทุกอย่างลอกไปหมดทำให้ตาที่อย่างที่บอกไปรับแสงไม่ได้ครับทำให้มองแดดไม่ได้ เขาเนี่ยเลยต้องใช้เฉดใส่แว่นดำอยู่ตลอดเวลา นี่ทำให้ ab-soul ครับเขียนเพลงไม่ได้ เขียนเพลงไม่ได้ แล้วจะทำเพลงยังไงครับผม ab-soul เวลาที่อยู่ในสตูดิโอนะครับเขาจะนั่งฟัง beat แล้วก็โยกไปโยกหัวมา โยกหัวไป โยกหัวมา จากคำให้การของคนที่เคยทำเพลงกับเขานะครับ จนถึงเวลาที่เขาพร้อมเขาก็จะขึ้นไปที่บูธครับ แล้วก็อัดหมายความว่าเขาจำทุกอย่างไว้ในหัวของเขานั่นเองครับ นี่เป็นหนึ่งใน element ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันก็เป็นหนึ่งในกิมมิคหรือว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เป็นแรปเปอร์น่าสนใจมาก นอกจากนั้นครับผม ab-soul เนี่ยมีแฟนชื่ออารอรีอารอรีนะครับเป็นศิลปินที่อยู่ค่าย ที ดี อี เหมือนกับเขา ab-soul อยู่ค่าย ที ดี อี ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับ Schoolboy Q Kendrick Lamar Jay Rock Isaiah Rashad และหลายๆ คนปัจจุบันซิซ่าก็อยู่กับ ที ดี อี เช่นกันครับผม ผมเล่าเรื่องนี้ทำไมอารอรีแฟนของ ab-soul ครับ เป็นนักร้อง อาร์ แอนด์ บี ที่ณตอนนั้น ที ดี อี เนี่ยก็ยังไม่ดังเลยเว้ย Kendrick Lamar ยังแทบจะไม่ดังด้วยซ้ำนะครับ อืมอารอรีเนี่ยเลยไม่ได้ถูกการปั้นขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงมากสักเท่าไหร่ แน่นอนผมพูดชื่อไปหลาย ๆ คนไม่รู้จักด้วยซ้ำแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเนี่ยเคยอยู่ในค่ายของ ที ดี อี ครับ ตัวแฟนสาวของ ab-soul วันหนึ่งครับ ตัวแฟนสาวของ ab-soul อารอรีก็ได้ได้ทำการตัดสินใจนะ โดดตึกที่สถานีวิทยุสถานีหนึ่งครับ เสียชีวิต วันนั้นครับมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ ab-soul ได้เริ่มการเขียนอัลบั้มหนึ่งขึ้นมา อัลบั้มนั้นเป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า Control System ครับหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการฮิปฮอปผมไม่ได้พูดถึงดีในยุคใหม่นะ ดีที่สุดตลอดกาลในวงการฮิปฮอปครับ เพราะว่าอะไรครับ เนื้อหานั่นเองครับ อีกหนึ่ง element ที่ผมอยากจะพูดให้ทุกคนฟังมากเลยเกี่ยวกับตัว ab-soul ab-soul ครับอืมจะมีความตั้งข้อสงสัยกับพระเจ้ากับความเชื่อกับทุกๆอย่างตลอดมา เขาดูเป็นคนที่รักและเชื่อถือในพระเจ้า แต่ในบางครั้งก็เป็นคนที่ตั้งคำถาม และในเนื้อเพลงหลาย ๆ เพลงของเขาเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องลึกมาก ๆ เกี่ยวกับ ลัทธิการบูชาความเชื่อหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นซาตานหรือว่าอลิสเตอร์คาวลีหนึ่งในนักวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในด้านลัทธิซาตาน แต่มันไม่ใช่ซาตานครับอลิสเตอร์คาวลีเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดแบบวลีที่ชื่อว่า do what thou wilt เราทุกคนควรจะทำสิ่งที่เราพึงประสงค์ที่จะทำนะครับผมเอออะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ ab-soul ได้แฝงเข้ามาในเพลงของเขาอยู่สม่ำเสมอ มันเป็น element หลาย ๆ อย่างเลยครับที่ทำให้ผมพูดไปเพราะว่าอยากให้เพื่อน ๆ ได้รู้ไว้ว่าทำไมผมถึงอยากเล่าเรื่องของแรปเปอร์คนนี้ให้ทุกคนได้ฟังทำไมผมถึงอยากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจฟังแรปเปอร์คนนี้สักครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าวันนี้ครับผม ab-soul เนี่ยได้ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Do Better ไป Do Better เนี่ยใน เอ็ม วี เนี่ยจะเห็นว่าเขาเนี่ยก็กำลังจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่มันก็จะเป็นอีกหนึ่ง element หนึ่งที่น่าสนใจและทำให้ผมต้องมาพูดให้ทุกคนฟังอีกนั่นแหละครับอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังกัน รู้ไว้ว่าเมื่อไม่ถึงปีที่ผ่านมาครับ ab-soul เคยตัดสินใจที่จะกระโดดตึกตายแต่ณตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างมาช่วยมีคนมาช่วยเขาไว้เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ลงมือทำสำเร็จ สุดท้ายเลยออกมาเป็นเพลงนี้ เพลง Do Better ที่เขาออกมาพูดกับทุกคนว่าอยากให้ทุกคนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ยทำวันนี้ให้มันดีกว่า ก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ Do Better เป็นยังไงอ่ะลองไปฟังกันดู
The, the know-it-all that's always wrong, but I be claiming I'm advanced. This my second, second chance.
และใน intro เมื่อกี้ที่ ab-soul ได้พูดไว้ครับ จริงๆ ส่วนนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพลงหรอก มันไม่ได้เป็นหนึ่งในเนื้อเพลงด้วยซ้ำแต่มันเป็นสิ่งที่เขาได้พูดไว้ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอนี้ว่าครับ ab-soul ได้พูดไว้ว่า the knows it all that's always wrong but I be claiming I'm advanced this my second second chance ครับท่อนเนี้ยเขาพูดว่าคนที่รู้ทุกอย่างแต่แม่งผิดทุกเรื่องเลย แต่ถึงกระนั้นก็เหอะกูก็ยังจะพูดเสมอว่ากูน่ะเก่งกว่าพวกมึงทุกคนนะ This my second second chance ก็หมายความง่ายๆเลยครับ และนี่ก็คือโอกาสครั้งที่สองครั้งที่สองของฉันของกู ที่ ab-soul พูดไว้ประมาณนี้มันน่าสนใจเพราะว่าอะไรไม่รู้ไหมครับ อย่างที่ผมได้บอกไป ab-soul รู้เรื่องเยอะศึกษาเยอะลึกมากและพยายามเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยมาสอนกับทุกคนพยายามทำให้ทุกคนเพราะเขาคิดเขาพูดไว้เสมอว่าเขาอยากให้เพลงของเขาทำให้ทุกคนเนี่ยดีขึ้นครับ มันเป็นเหมือนการที่เขาออกมาพูดว่า the know it all that's always wrong แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาเนี่ยรู้ไอคนที่เขารู้ทุกอย่างไอคนผู้รู้ทุกอย่างเลยเนี่ยแต่ว่าแม่งผิดเสมอเลยว่ะ but I'll be claiming I'm advanced แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังบอกและเขาก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าเขาเนี่ยเหนือกว่า แล้วเขาเนี่ยพัฒนาตัวไปแบบอีกขั้นหนึ่งแล้ว advance ไปแล้วครับ This my second second chance คืออะไร ลองไปดูกันใน เอ็ม วี ดีกว่า
Haunt my dreams.
The green twins with your eyes. They will always haunt my dreams. The my dreams.
Gotta do better. I gotta do better. I gotta,
The green twins with
gotta do better. Gotta do better today. Gotta do better before it's too late.
eyes.
Said I gotta do better, I gotta do better, I gotta pick up the pieces and master the puzzle upon us.
They will always haunt my dreams. The green.
Look the man
ท่อนเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันมันเป็นท่อนที่ผมชอบมากเลยเว้ยท่อนฮุกมันก็ร้องว่า I gotta do better I gotta do better กูจะต้องทำให้มันดีกว่านี้กูจะต้องทำให้มันดีกว่านี้ดีกว่านี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป do better before it's too late เอ่อแล้วเขาก็ขึ้น verse หนึ่งมาเหมือนกับต่อกับท่อนฮุกครับเขาก็บอกว่า said I gotta do better I gotta do better I gotta pick up the pieces and master the puzzle upon us ท่อนนี้มันถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนที่เคยฟังเพลงต่างประเทศที่เขาพูดไว้เวลาโออกหักเวลาแบบว่าเสียแฟนเพลงที่แม่งเป็นเพลงอกหักง้อผู้หญิงบูโนมงดูบูโนมาสเนี่ยจะใช้คำนี้บ่อยมากเลยเว้ยภาษาอังกฤษมันจะมีคำว่า picking up the pieces เหมือนแก้วที่มันแตกไปครับเราค่อยๆหยิบมันมาต่อใหม่หยิบขึ้นมันเข้ามาประกอบใหม่และ ab-soul ก็ได้พูดต่อไปว่า pick up the pieces หยิบขึ้นมา and master the puzzle upon us พอหยิบเป็นชิ้นขึ้นมาเหมือนจิ๊กซอว์เนี่ยแล้วก็ต้องเอามาต่อใหม่เพื่อ master มันการ master เนี่ยก็การทำให้มันเสร็จนะครับหยิบชิ้นๆมาต่อให้มันเสร็จ master the puzzle upon us ครับ puzzle upon us เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงแค่ชีวิตเขาแล้วเขาพูดต่อไปว่าพอหยิบชิ้นมาเนี่ยเขาเอามาต่อเพื่อที่จะได้เห็นอนาคตของตัวเองได้แล้วก็จะได้ master อนาคตของตัวเองได้ทุกคนพอจะเข้าใจความเทพของการเอาคำว่า pick up the pieces แล้วมา master the puzzle upon us ป่าวะเออถ้าไม่เข้าใจลองพิมพ์คอมเมนต์มาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้
in the mirror in the eye and be honest. Slow down time, get back in line with my chakras. Reach for the galaxy, leave stardust for thus after me. Enter the void, fill in the cavity. Risk the reward if that's how it has to be. I gotta do better. I
เมื่อกี้เขาพูดไปว่า look the man in the mirror in the eye and be honest ก็หมายความว่าหลังจากที่เขา pick up the piece ของเขามาแล้วเนี่ยพยายามจะเก็บมาต่อมา master เพื่อจะที่จะวางแผนในอนาคตแล้วเนี่ยครับเขาก็ต้องมากลับมามองตาตัวเองในกระจก แล้วก็ be honest กลับมาแบบซื่อตรงพูดจริงกับตัวเองสักทีหนึ่งครับท่อนนี้จริงๆมันก็เท่อีกนอกจากนั้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าเราไป pick up the piece มาเมื่อกี้เว้ยพอแก้วมันแตกเว้ยแล้วในท่อนนี้มันก็มี mirror เหมือนกันเว้ย get ปะมันเป็นแก้วที่เอามากลับมาต่อ แล้วพอกลับมาต่อมันก็สามารถหมายถึงเขากลับมาต่อ mirror ที่กลับมามองตาในท่อนนี้อีกได้เหมือนกันน่ะ เออ พอเข้าใจฮะต่อด้วย slow down time get back in line with my chakras อย่างที่ผมบอกไปครับ ab-soul เนี่ยจะพยายามพูดถึงตาที่สามพูดถึงเรื่องจักระตลอดเวลาครับผมเขาก็บอกว่ามันคงจะถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับมานั่งสมาธิทำเพื่อที่จะทำให้เวลาช้าลงเนี่ยแล้วก็มานั่งอยู่กับตัวเองจริงๆสักทีนึงแล้ว reach for the galaxy ครับเขาก็จะพยายามไปให้ถึงดวงดาวนั่งสมาธิ กลับมาอยู่กับจักระตัวเองรวบรวมจักระตัวเองไปให้ถึงกาแล็กซี่ Leave the stardust for dust after me และเขาเนี่ยจะพยายามส่องปล่อยประกายแสงไว้หลีกเพื่อเป็นทางให้กับคนที่พยายามจะตามเขา พยายามที่จะมองเขาเป็นไอดอลและตามเขาต่อมา Enter the void fill in the cavity เข้าไปอยู่ในห้วงแห่งความมืดมน เข้าไปอยู่กับตัวเองและ Enter the void ใช่ไหมนั่งนั่งสมาธิ Enter the void fill in the cavity เข้าไปเติมเต็มความว่างเปล่านั้นให้หมด Risk the reward if that's how it has to be ไอ้เชี่ยท่อนเนี้ยมันเท่มากเลยเว้ย Risk the reward if that's how it has to be หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องเสียรางวัลที่เขาเคยได้มาทั้งหมดเพื่อสิ่งเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำจะต้องทำอะไร เขาก็ได้พูดต่อไปว่า
I gotta do better, I gotta do better, I gotta do everything in my power to try to do what gotta do. Ride the tide, don't fight with the current that guided you. Melt the ice round the furnace burning inside of you. I gotta do better, I gotta do better, I gotta do better. Melt the ice round the furnace burning inside of you. I gotta do better, I gotta do better, I gotta do better. There's nothing they can do that I can't do better. Better yet, there's nothing I can do that I can't do better. Yeah, I'm better.
ผมบอกเลยครับ ผมมีความสุขมากเลยที่ไม่ได้มาแปลอะไรอย่างนี้ให้ทุกคนฟัง กูแบบอยากให้โหกูอยากให้ทุกคนว้าวอย่างนี้ สิ่งที่กูว้าวอะ get ปะแล้วผมมั่นใจว่าทุกคนต้องว้าวแน่ๆเลย ก็เลยอยากเล่าให้ทุกคนฟัง ต่อไป ab-soul ก็พูดต่อไปว่า I gotta do better gotta do better gotta do กูจะต้องทำให้มันดีกว่านี้ใช่ไหมกูจะต้องทำให้มันดีกว่านี้ และกูจะต้องทำ everything in my power to try to do what God would do ทำทุกอย่างตราบที่กูพลังกู power ของกูมันจะพอทำได้อะทำในสิ่งที่พระเจ้าเขาก็จะทำเหมือนกัน Ride the tide don't fight the current that guided you ตามคลื่นไป อย่าพยายามไปสวนกระแสที่มันกำลังนำพามึงไปอยู่ Melt the ice round the furnace burning inside you ให้พลังทั้งหมดเว้ย มันเผาน้ำแข็งที่มันเกาะไฟในใจมึงอยู่ทำให้ไฟในใจมึงไม่ได้ลุกออกมาสักทีหนึ่งเขาก็พูดต่อไปว่า gotta do better I gotta do better I guided you better เขาบอกว่ากูต้องทำให้มันดีกว่านี้ กูต้องทำให้มันดีกว่านี้ เพื่อที่จะมาได้นำพวกมึงให้มันดีกว่านี้ และกูก็นำพวกมึงได้ดีกว่านี้ There's nothing they can do that I can do better มันไม่มีอะไรที่พวกมันทำแล้วกูทำได้ไม่ดีกว่า Better yet there's nothing I can do that I can do better Better yet นะครับ มันก็แปลว่าแต่ว่านะ แต่ว่าที่มากกว่านั้นก็คือ มันไม่มีอะไรที่กูทำได้ แล้วกูเนี่ยไม่สามารถทำได้ดีกว่านั้นเว้ย ab-soul จบท่อนนี้ด้วยการบอกว่า yeah I'm better ครับ better เนี้ยไม่ได้แปลว่ากูดีกว่าใคร ใครดีกว่ากูทั้งนั้นครับ มันแปลว่ากูดีขึ้นแล้วแหละมันเข้ากับที่ผมเคยบอกไว้ว่าเขาฆ่าตัวตายแล้วค่อยมาเขียนเสร็จเขียนเพลงนี้ get ปะแล้วเขาบอก I said I'm better แปลว่ากูก็เออกูดีขึ้นแล้วจริงกูกูดีขึ้นแล้ว
Gotta, gotta do better. I gotta do better. I gotta, gotta. Shade stuck to my face, hoodie glued to my head, hiding from the same world that made me who I am. Deep rest, can't even get out of bed.
Too blessed to be so stressed. I do all this shit just to say get off my dick.
ab-soul เริ่ม verse สองโดยการพูดว่า Shade stuck to my face hoodie glued to my head ใส่แว่นดำตลอดเวลา ใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็เอา hoodie มาปิดหัวตลอดเวลา Hiding from the same world that made me who I am พยายามจะทำอย่างเงี้ยเพื่อที่พยายามจะหนีจากโลกที่เป็นคนสร้างกูให้เป็นกูในวันนี้ Depressed can't even get out of bed ซึมเศร้าจัดจะออกจากเตียงลุกออกไปจากเตียงยังไม่ไหวเลย Too blessed to be so stressed แต่ว่ากูก็รู้ว่ากูเนี่ย โชคดีกว่าคนอื่นซะเหลือเกินแล้ว เหลือเกินกว่าที่กูจะมานั่งเครียดได้ขนาดนี้
Mixed emotions prohibit my focus. This what you wanted. What's wrong with you? You don't make sense. Feel like I could flip at any moment. Faces playing and it's fucking with me. Doing drugs was just a war with boredom, but it's sure to get me. Lord forgive me. Amen.
ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ab-soul เป็นเพื่อนสนิทกับแม็กมิลเลอร์มาก ๆ เลยเว้ยแม็กมิลเลอร์เคยทำเพลงกับ ab-soul เยอะมาก ab-soul เคยทำเพลงกับแม็กมิลเลอร์เยอะมาก เพลงส่วนใหญ่จะพูดถึงยาทั้งนั้นเลย เพราะว่าทั้ง ab-soul แล้วก็แม็กมิลเลอร์ชอบเล่นยาทั้งคู่เลย ab-soul จะเป็นชอบทางด้านแบบว่าสแตม ดี เอ็ม ที อะไรพวกเนี้ยส่วนแม็กมิลเลอร์เขาจะหนักทุกทางอยู่แล้ว และในช่วงที่แม็กมิลเลอร์ครับปล่อยอัลบั้ม Faces ออกมา มันคือช่วงที่แม็กมิลเลอร์ติดยาหนักที่สุดในชีวิตของแม็กมิลเลอร์ครับ แล้วในท่อนท่อนเนี้ย มันคือท่อนที่ ab-soul พยายามจะ confess อะไรบางอย่างเว้ย ab-soul พูดไว้ว่า I do all this shit just to say get off my dick ท่อนนี้ครับ ab-soul เคยพูดไปแล้วในเพลงอื่นเหมือนกัน ในอัลบั้ม Control System ที่ดังที่สุดของ ab-soul ที่ผมเคยเล่าไป มันแปลว่าทุกอย่างที่กูทำเนี่ย กูทำเพื่อที่กูจะได้พูดกับทุกคนได้ว่าเลิกมายุ่งกับกูสักทีวะ Mixed emotion prohibit my focus ความรู้สึกที่มันมึนงงกับการเมายาอยู่เนี่ย มันทำให้กูเนี่ยไม่สามารถโฟกัสอะไรได้สักอย่างเลย และ Mixed Emotion เนี่ยก็เป็นชื่อเพลงเพลงเก่าของเขาในอัลบั้ม Control System นั่นเองครับ ที่ว่า this what you wanted what's wrong with you you don't make sense มันหมายความว่าท่อนนี้ครับ ab-soul พยายามจะพูดถึงคนอื่นที่มองมาในตัวเขาแล้วพูดกับเขาครับ เขาพูดไว้ว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะ มึงทำตัวเครียด มึงทำตัวอะไรของมึงนักหนา ก็เนี่ยเป็นสิ่งที่มึงต้องการไม่ใช่เหรอ แล้ว ab-soul ก็พูดต่อว่า feel like I can flip at any moment แต่ว่า ab-soul เนี่ยถึงแม้ทุกคนจะด่าเขาว่านี่คือสิ่งที่เขาชอบไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการไม่เหรอไอสิ่งที่ทุกคนบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เหรอเนี่ย และสิ่งที่เขารู้ว่ามันใช่เช่นกันนะครับ มันได้เขาทำให้เขาเนี่ยเครียดจนแทบจะบ้าได้ทุก moment อยู่แล้วท่อนต่อไปคือท่อนที่ ab-soul ได้พูดถึงเอ่อแม็กมิลเลอร์นั่นเอง Faces playing and it's fucking with me Faces คือชื่ออัลบั้มของแม็กมิลเลอร์อัลบั้มนั้นเล่นอยู่ครับ แล้วมันทำให้เขาเนี่ยเครียดมากเลย Doing drug was just a ball <coughs> Doing drug was just a war with boredom but that's sure but that's sure to get me Lord forgive me ไอ้ท่อนที่เขาพูดไว้ว่า การเล่นยาเนี่ย กูก็แค่พยายาม การเล่นยาของพวกเราเนี่ยมันก็แค่การที่พวกเราเนี่ยมี war กับ boredom เราเนี่ยแค่มีสงครามกับความเบื่ออยู่เว้ยแล้วเราสู้ไม่ได้ เราก็เลยไปติดยานั่นเอง แต่ว่าท่อนเนี้ยคือท่อนที่เขาเคยร้องไว้ในเพลงของแม็กมิลเลอร์เขาเคยร้องไว้แล้วในเพลงของแม็กมิลเลอร์ในช่วงที่เขากำลังติดยา มันเหมือนเป็นการพูดส่งเสริมให้เพื่อนเล่นยา get ปะเขาเลยต่อจากท่อนนี้ว่า Lord forgive me ก็คือพระเจ้าให้อภัยลูกด้วยเถอะกับสิ่งเนี้ยที่ลูกเคยพูดไปในวันนั้นกับคือเขาคงคิดแหละว่าทุกๆอย่างเขาก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม็กเสียชีวิตไป เพราะอย่างที่ผมบอกเขาสนิทกันมากๆเลยเว้ยเล่นยาด้วยกันเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ซี้สัสๆวันก่อนหน้าที่แม็กมิลเลอร์จะตายครับสกูบอยคิวกับ ab-soul อยู่ที่บ้านแม็กมิลเลอร์แล้วอย่างที่ทุกคนรู้ว่าวันนั้นอ่ะคือคนมาเจอแม็กมิลเลอร์ตอนที่แม็กมิลเลอร์เสียชีวิตแล้วนะเราก็ไม่รู้หรอกว่า จริง ๆ แล้วระหว่างนั้นแม่งมีผู้ชายคนอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า <laughs> ใช่ปะล่ะมันอาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยจริง ๆ ก็ได้ใช่ปะล่ะก็ไม่มีใครรู้ครับแต่ว่าเรื่องมันผ่านไป
Wear the crown of thorns for sport, I'm just waiting for a stone to hit me. Uh, relationship on the rocks, my family all concerned, my homies still on the block, getting it off the curb. I'm stricken by survivor's guilt, I'm getting it off of words. Word. Come on, Herb, you
Gotta do better. I gotta do better. I gotta, gotta do better. I gotta.
หลังจากที่เขาดูจะสารภาพบาปเรื่องแม็กมิลเลอร์ไปครับ เขาพูดว่า where the crown of thorns for sports I'm just waiting for the stone to hit me crown of thorn อ่ะเขาก็หมายถึงว่าเหมือนเขาเป็นพระเจ้านะ แล้วเขาก็รอให้คนเนี่ยมาปาหินเขาอยู่ เขาพูดถึงว่าเขาน่ะพยายามจะทำตัวให้เป็นพระเจ้าในสปอร์ตนี้ สปอร์ตกีฬาที่เขากำลังเล่นอยู่ก็คือฮิปฮอปนั่นเองครับผม เออ และสิ่งที่เขารออยู่เขาก็คือเขารอให้ทุกคนมาปาหินใส่เขาเขาจะได้ไอ้นี่สักที get ปะเพราะ ab-soul เป็นคนที่ยังไงก็ไม่ยอมดังสักที ไม่ว่าเขาจะเก่งขนาดไหนอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ab-soul ไม่สามารถ break through ได้ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบก็จะชอบมาก ๆ จริง ๆ ไม่เชื่อลองไปสืบได้ฮะ ab-soul ก็ตอบว่า ab-soul เนี่ยก็ได้พูดถึงชีวิตของเขาต่อว่า relationships on the rock my family all concerns my home is still on the block getting it off the curb เนี่ยก็แปลว่าทุก ๆ อย่างที่เขาเป็นที่เขาเครียดที่เขาสติแตกไม่สามารถตั้งสติได้เนี่ย มันทำให้ relationships on the rock เนี่ยไอ้ relationship ความรักของเขากับทุกคนเนี่ยมันก็กำลังจะพังอยู่แล้ว my family all concern ครอบครัวเป็นห่วงจะแย่ my homie still on the block ส่วนอีเพื่อนของกูเนี่ยมันก็ยังขายยงขายยาเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดให้ได้อยู่ใน street อยู่เลย ส่วนเขาเนี่ย I'm stricken my
Gotta do better. I gotta, gotta do better.
ส่วนเขาเนี่ย I'm stricken by survivor I'm stricken by survivor guilt I'm getting ท่อนเนี้ยเศร้ามากเลยเว้ย I'm stricken by survivor guilt I'm getting it off of words อะเขาหมายความว่าส่วนตัวกูอะยังคงติดอยู่กับ survivor guilt ครับ survivor guilt ผมเคยแปลเพลงของเอ่อ Joey Badass เพลงล่าสุดให้ฟังที่ชื่อ survivor guilt อะมันแปลว่าเวลาที่เรื่องในชีวิตของเราเวลาที่มันมันมีเพื่อนมีแฟนมีอะไรเสียชีวิตไปอะ แล้วเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะหรือเราเราเป็นคนที่รอดอะเราจะมีความรู้สึกผิดที่เราเป็นคนที่รอด get ปะแล้วของ ab-soul อ่ะก็ได้บอกไว้ว่ากูเนี่ยยังติดอยู่กับไอ้ความรู้สึกว่ากูเป็นคนที่รอดอยู่เลยเพราะแฟนเขาก็โดดตึกตายแม็กมิลเลอร์แม่งก็ตายคนนู้นคนนี้ตายหมดเลย I'm getting it off of words เว้ยแต่ว่าเขาเนี่ยเอามาลงกับเพลงได้กับคำได้เป็นหนึ่งสิ่งเดียวที่เขาทำได้เว้ยแล้วเขาบอก word ก็บอกเออ word เว้ย word มันภาษาเมืองนอกครับเวลาที่พูดว่าโอโย word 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 ก็แบบเออจริงจริงจริง ประมาณนั้นครับผมแล้วก็ come on earth you have เขาก็พูดประมาณว่าเออปะโถเอ้ยโลกเขาพูดกับตัวเองอะนะว่า come on earth แบบไม่เอานะ ab-soul มึงต้องแล้วก็กลับไปที่ท่อนฮุกครับที่เขาก็บอกว่า gotta do better gotta do better นั่นเองนี่แหละจริงๆแล้วอะถ้าอยากดู เอ็ม วี ก็ไปดูกันเอง เอ็ม วี ก็ซึ้งอยู่แล้วแต่เรื่องการแปลเพลงเพลงมันก็จะจบอยู่ประมาณตรงนี้นะเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้างผมก็ไม่รู้ว่าผมแปลพยายามจะให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดแต่ว่ามันต้องแปลให้ครบทุกอย่างจริงๆอะตรงไหนที่ทุกคนไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยและถ้าเกิดว่าชอบ อยากให้มีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยครับเพลงนี้ดีมากเลยแม่งเป็นเพลงที่แบบ ไม่รู้ว่ะ พอกูฟัง ลองลองกลับไปฟังที่ผมแปลอีกทีนึง แล้วก็ฟังเพลง แล้วมันจะรู้สึกว่าเพลงเนี้ย มันมีมวลบางอย่างที่ มันเป็นความรู้สึกที่ดี รู้สึกว่า gotta do better ครับผมเย็ดเคแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.